สิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจารา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจารา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติงยันติ
สาธุ
สีเลนะโภคสัมปทา
สาธุ
สีเลนะนิพพุติงยันติตัสมาสีลังวิโสทะเย
สาธุก็พร้อมอกพร้อมใจนะครับรับพร
ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคลัง เอวังเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจิตังวติตังตุมหัง ขิปปะเมวะสมิจฉตุ สัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยะถามณิโชติรโส ยะถา จันตุสัพพะโลโค วินัสสตุมาเตภวันวันตราย โย สุขี เน คายุโกภวะภิวาทนาสีลิสเนจังวุฒาปจายโนจัตตารโอธรรมาวันตันติอายุวันโน สุขัง พลังอายุวันตะโก ธนวัต โกสิริวัฒโกยสวัฒโกภรวัฒโกวันนวัฒโกสุขวัฒโกโหตุสัพพนาทุกขโรคพยาเวลาโสกาสันตุจุปัตตวาอเนกาอันตรายาวิวินาสันตุจเตจะสาจยสิทธิธนังนาภังสุขีภคยังสุขังพลังสิริอายุจวันโนจะโภคังวุฒิจยสวาสตวันสาจายุจเทวสิทธิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเต
ครับกราบพระพร้อมกัน อรหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ นะครับอันนี้พระก็มีทั้งหมด2วัดนะครับวัดสันตลุงนะครับ
ค่อยครับไม่ต้องรีบนะครับไม่ต้องรีบครับ นั่นแหละครับตามกันมาครับใครไม่ไหวก็อย่าเพิ่งลุกนะครับทีหลังนะครับผม <laughs> ก็อนุโมทนาสาธุนะครับในช่วงเทศกาลปีใหม่เรานะครับ ลูกศิษย์ดูด้วยนะครับลูกศิษย์ดู สาธุนะครับไม่ต้องรีบนะครับไม่ต้องรีบใครที่ยังแข้งขาไม่ดีก็นั่งอยู่กับที่ก่อนนะครับ ค่อยลุกมาทีหลังนะครับ เอา ตาอีทมายืนต่อแถวที่พวกนั้นเหมือนพระเลยนะครับ ไม่ใส่เสื้อเหลืองมานี่เนี่ย ไม่ต้องรีบนะครับใครเมื่อยก็นั่งก่อนนะครับนั่งก่อนได้นะครับ เอาลูกศิษย์ดูด้วยนะครับลูกศิษย์ดู ปัจจัยเต็มบาตรแล้วก็ เอาถุงใส่ รับบาตรจากท่านด้วยนะครับ ท่านใดที่แข้งขาไม่ดีก็นั่งก่อนนะครับไม่ต้องรีบนะครับก็
ฝันว่านายอำเภอมาเลี้ยงไอติม
ใส่บาตรต้องด้วยอาการสำรวมครับเมื่อเช้าเพิ่งพูดเองครับว่าเราเป็นระเบียบเรียบร้อย
45 บาท แต่ว่า 3 ตัวฝันเห็นตัวเลขเลย872 ก็ 872 เลย
เป็นกิจวัตรประจำของเราที่เราทำเป็นความคุ้นชินนะครับแต่ว่าต่างประเทศก็จะมองว่าเอ้ยแปลกจังเลยอ่ะ เคยเห็นที่อินเดียไหม ขึ้นรถไฟกันนะฮะ โอ้โหกูขึ้นแย่งกันคนยังไม่ลงเลยครับสรุปไม่ได้ขึ้นแล้วก็ไม่ได้ลงฮะ เรื่องจริงครับผมปีนหลังคากันเต็ม คนไทยเนี่ยเข้าแถวขึ้นรถไฟ รถใต้ดินนะฮะ พอรถจอดเป็นปฏิบัติเลยก็คือต้องให้คนในออกมาก่อน แล้วก็คนนอกให้เดินเข้าไป เรียบร้อยมากฮะถ้าลองเข้าไปดูใน YouTube นะฮะต่างชาติก็งงมากเลยพวกนี้นะครับ แต่ที่เขางงมากคือเข้าแถวเข้าห้องน้ำนี่แหละ เขาบอกรอได้ยังไงเขาบอกนะ นะครับเป็นระเบียบเรียบร้อยนะ ถ้าเราแย่งกันเนี่ยสรุปนะก็ไม่ได้ใส่บาตรแน่นะครับ แต่อันนี้เป็นธรรมเนียมของคนไทยอยู่แล้วนะครับที่เราปฏิบัติจนเป็นความคุ้นชินนะครับ หลายประเทศเขาจะมองว่ามันเป็นเรื่องแปลกสำหรับเขาแต่ของเราคือเรื่องปกตินะครับ
ลูกไปล้างให้แล้วนะ ยังไม่ได้ไปเอา
ไม่ต้องรีบนะครับหางแถวยังยาวอยู่ <laughs> นั่งรอก่อนนะครับพระคุณเจ้าบอกว่าให้ยืนรับบาตรทั้งวันก็ได้ <laughs> คุณเจ้าบอกไม่หนาวเนี่ยนะพอดีอากาศนะครับ ก็ทำบุญร่วมกันนะครับ ถ้าไม่ทันวันนี้หมู่2ไปได้นะฮะแล้วก็ถ้าไม่ทันก็วันที่25 26 27 28 29 30 31เป็นช่วงเก็บตกอีกรอบหนึ่งก็ไปได้นะครับที่นิคมสหกรณ์บ่อผู้ แต่ถ้าไปช่วงตามนัดจะได้เจอผู้ใหญ่นั่งรออยู่ที่นั่นนะครับผู้ใหญ่รับรองให้เลยแต่ถ้าไปไม่ตรงนัด ผู้ใหญ่บ้านก็จะต้องวิ่งกลับไปกลับมาเนาะผู้ใหญ่จะไปนั่งรออยู่เฉพาะวันนัดหมู่ไหนนัดวันไหนก็จะเป็นนัดถ้าไม่ตรงวันนัดท่านก็ต้องตามผู้ใหญ่เองครับ ผู้ใหญ่ไม่ไปนั่งให้ทั้งเดือนนะครับผม นั่งตามที่หมู่ที่นัด วันนี้จะเป็นหมู่3ใช่ไหมผู้ใหญ่ มีหมู่2เพิ่มได้ หมู่2ตกหล่นไปได้ครับผู้ใหญ่สมชายก็จะไปรออยู่ที่นู่นนะครับก็จะสะดวกไม่งั้นท่านต้องวิ่งกลับไปกลับมาบอกผู้ก็ไกลเหมือนกัน ครับเอาอนุโมทนาสาธุครับผม ทำบุญร่วมกันนะฮะชาติหน้าเราจะได้เกิดมาเจอกันอีกเนาะ มีบางคนบอกนายกไม่อยากเจอแล้วกันไปนิพพานนะ ใครไม่อยากเจอก็ไปนิพพานนะพี่เตือนเนาะปฏิบัติธรรม ไปขึ้นสวรรค์ก็ไม่เจอกันแล้วล่ะ ส่วนใหญ่จะอยู่แถวข้างล่าง จะไปลาวใช่ไหม มีบอกให้ลงชื่อผมหน่อยผมอยากได้ยอดอ่ะฝากลงชื่อกับหมอต่ายหรือใครประธาน เดี๋ยวใครลงชื่อผมเลยมีแต่คนบอกไปแต่ผมรู้ใครไปจริงไม่ไปจริงผมเดี๋ยวจัดทัวร์แล้วผมจ่ายคนเดียวไม่ไหวนะ เอาอย่างนี้ฝากครูฝนเป็นภาระให้หน่อยนะไปลงชื่อที่ครูฝนนะฮะใครอยากจะไปเที่ยวลาว ค่าใช้จ่ายออกเองนะครับอันนี้บอกก่อนว่าอบต.ไม่สามารถจัดไปต่างประเทศได้นะครับ ผมพยายามจะให้อยู่ที่ 5,000 บาทแต่ทั้งนี้นั้นจะบวกลบไม่เกิน 6,000 บาทประมาณนี้ครับ 5-6,000 บาท <laughs> ก็ 5,000 บาทคิดว่าประมาณนี้นะครับอาจจะมีบวกลบค่ารถไป ที่นครพนมที่หนองคายอีกอะไรประมาณนี้นะไม่เกิน 6,000 บาทนะแต่ว่าจะพยายามกดให้ลงที่ 5,000 บาท ถ้าเราไม่นั่งรถไฟไปจีนนะไง <laughs> ไปกินหนังควายจี <laughs> หนังควายจีที่ลาว ก็ไปนอนเวียงจันทร์คืนหนึ่งแล้วก็นอนฝั่งไทยคืนหนึ่งครับโปรแกรมนะครับประมาณนี้ถ้าใครสนใจก็ลองดูนะครับว่าเรานั่งรถไปนะโปรแกรมที่ผมคิดไว้คือนั่งรถบัสไปก่อน ไปที่หนองคายหรือนครพนมนะครับนอนที่หนองคายนครพนมคืนหนึ่งนะแล้วช่วงที่ไปเราไปทำพาสปอร์ตไว้ ทำใบผ่านแดนไว้ที่อำเภอมันต้องไปทำที่อำเภอถ้านั่งรถไฟเช้าไปจะไม่ทันรถไฟนะครับเพราะว่าต้องวิ่งมาทำใบผ่านแดนที่อำเภอเพราะฉะนั้นนั่งรถไปทำใบผ่านแดนไว้แล้วก็นอน หนองคายหรือนครพนมคืนหนึ่ง เช้าก็นั่ง นั่งรถเข้าไปในลาวนะครับเที่ยวในลาวนอนในลาวคืนหนึ่งนะครับแล้วก็บ่ายๆเย็นก็นั่งรถไฟกลับอย่างเงี้ยนะครับ เราจะได้ไฟ ขากลับนะเพราะขาไปมันจะเสียเวลาเรื่องของการทำใบผ่านแดนมันจะไม่ทันรถ ประมาณนี้ครับไม่น่าจะเกิน 5,000 บาท ไม่ไปจีนนะไม่นั่งรถไฟไปประเทศจีนนะก็วนเวียนอยู่ในเวียงจันทร์นั่นแหละนะครับเอาแค่นี้เราก็ได้ถือว่าไปนอนลาวคืนนึงก็แล้วครับ ใครอยากไปให้ถึงลาวก็ <laughs> ไปเอง นะครับ เดี๋ยวทยอยนะครับ ลงชื่อกับครูฝนนะครับใครอยากไปลงชื่อครูฝนไว้เลยนะครับ เขื่อนป่าสักใช่ไหม อ๋อ เอารถไฟก่อนไหมเราเป็นเนี่ยโปรแกรมเยอะจังเลยอ่ะผู้สูงอายุผมทำโปรแกรมให้ไม่ทันเลย ไม่ต้องทำงานอื่นเลยใช่ไหมได้ผู้สูงอายุรถไฟผมตอนนี้น้ำมันจะลดลงมาเยอะแล้วเนาะ ติดไว้ปีหน้าอีกแล้วมั้งเนี่ย หรือไปได้ใช่ไหมรถไฟผู้สูงอายุนั่งฟรีนะฮะผมไม่รู้ว่าเขาจะให้ขึ้นหรือเปล่า100 กว่าคนเนี่ย สงสัยเขาบอกว่านายกฟรีหมดเลยนะผู้สูงอายุไม่เสียตังค์นะ ผมไปรู้สึกจะ5 บาทนะ ถ้าเป็น คนทั่วไปจะเป็น10 บาทมั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะ ผมไปนั่งเล่นแล้วแต่ว่าผมลองใช้สิทธิ์บัตรทหารผ่านศึกเขาให้ผมครึ่งหนึ่งนะฮะเหลือ5 บาท นั่งรถไฟนะผู้สูงอายุ ยื่นบัตรผู้สูงอายุสามารถไปฟรีได้เลย ผมก็ลืมเลยนะเนี่ยเดี๋ยวจะลองไปติดต่ออยู่ตอนนี้น้ำยังไม่แห้งเนี่ยเนาะพอได้อยู่ ครับ ก็จะมีผมไปนั่งมาแล้วลองไปดูนะพา มิสเตอร์เฮเนกไปตอนลอยกระทงนะก็สวยงามนะครับนั่งรถไฟประมาณ40 นาทีประมาณนี้แหละฮะนะครับแล้วก็ไปนั่งรถราง นะครับ แล้วก็กลับมาก็ขึ้นรถไฟกลับพอดี <laughs> มีโปรแกรม ลงรถไฟขึ้นรถรางรถรางวิ่งไปบนเขื่อนแล้วก็วิ่งกลับมาก็ขึ้นมาก็มานั่งรอรถไฟกลับพอดีเลยนะครับ รถไฟรู้สึกจะบ่ายโมงหรือไงเนี่ย ก็เป็นโปรแกรมที่พอดีพอดี เอาลูกศิษย์บุญสวนดูอาจารย์ด้วยอาจารย์ตุ๋ยเต็มบาทแล้ว เดี๋ยวอาจารย์ตุ๋ยมีอะไรโขกหัวลองสวนหน่อยเนี่ย เทศกาลปีใหม่เอาลูกเปตองว่างั้นมีคนเสนอว่าอาจารย์ตุ๋ยลูกเปตองโขกหัวลองสวนเป็นสิริมงคลหน่อย
ธรรมกทายก
จันตุ๋ยยังจำได้อยู่
วันที่ 17 มีใครไปหรือเปล่าทำพรหมโลกอ่ะ
ไม่ได้อยู่กับผมก็เด้ออยู่กับผู้ใหญ่บ้านแล้วเด้อ
มีไหม บ้านเรา ไปปฏิบัติธรรมกันไง วัดธรรมพรหมโลกไง
เอาใครยังไม่ได้ใส่มาอันนี้หางแถวสั้นแล้วนะครับ
ฮะ
ก็อนุโมทนาสาธุนะครับร่วมบุญด้วยกัน นะครับใน เทศกาลปีใหม่นะครับ วันขึ้นปีใหม่
อ้าวเดินหนีไปไหนอะ
อืม
ว่าจะตะกร้าใส่นี่ไงเหลือทีนี้ ไม่บอกจะสะพายถุงให้
อืม
จะได้สะพายถุงให้
อืม
เกินไป เอาให้หมดเลยเอาให้หมด
ขึ้นรถแล้วขึ้นรถขึ้นรถ
อืม